สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของหนุ่มณัฐ เทพหัสดินที่ล่าสุดแอบมีตาดีเขาเห็นว่าควงสาวเกรซกาญจน์เกล้าไปทานข้าวด้วยกัน งานนี้มันยังไงกันคะเนี่ย
เพิ่งจะมีข่าวว่าอยากย้อนวันวานแอบไปง้อคืนดีกับสาวแอร์สตรอเบอรี่ชีสเค้กได้ไม่เท่าไหร่ ล่าสุดก็มีตาดีแอบเห็นหนุ่มณัฐเทพหัสดินณอยุธยา แอบควงเอกผิวขาวสาวเกตกันก้าวไปนั่งกินข้าวด้วยกันแบบ2ต่อ2ด้วยกันซะงั้นค่ะ
เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพี่น้องที่ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยถ่ายละครด้วยกันทวิภพครับไปกินจริงนะแต่ว่าเราไม่ได้กินกัน2คนมีทีมงานไปด้วยครับคือไปกันหลายคนมากน้องก็น่ารักดีแต่ว่าคือเราก็ทำงานเราก็มีขอบเขตในการทำงานของเราอยู่แล้ว
ส่วนคู่นี้ก็ตกเป็นเป้าสายตาของผู้คนมาหลายอาทิตย์แล้วค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวลือรักเลิกของหนุ่มก้องกรุณกับสาวน้ำชาชีรณัฐออกมาบ่อยครั้ง แบบนี้สาวน้ำชาก็เลยขอควงแขนหวานใจออกมาสยบข่าวรักร้าวในงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มที่2ซะเลยค่ะ ซึ่งงานนี้เจ้าตัวขออัปเดตงานเพลงให้ได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ
ก็จะเปลี่ยนในเรื่องของแนวเพลง ซึ่งจะมีความฟังกับร็อกเพิ่มมามากขึ้น แล้วก็เสื้อผ้าก็จะมีสีสันมีอะไรเข้ามามากขึ้นรวมทั้งท่าเต้นด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ 4 คนเลยค่ะอัลบั้ม Lips Me Please นะคะวางแผงแล้วนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับดร.สมศักดิ์ชลาชนที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ที่งานนี้ขอนำความรู้ที่เรียนมาเปิด อคาเดมี่เพื่อสอนช่างผมไทยให้มีอาชีพที่ยั่งยืนค่ะ
ความรู้สึกในการเป็นด็อกเตอร์เนี่ยก็โอเคดีใจฮะทุกคนก็ต้องดีใจ สิ่งที่ดีใจมากกว่านั้นคือไอ้วิจัยที่ทำเนี่ยมันเป็นวิจัยเกี่ยวกับการสร้างมาตรฐานอาชีพช่างเสริมสวย ถามว่าจะทำ academy ไหมตัวเองก็กำลังจะทำอยู่เป็น advance มากกว่า เรียบร้อยแล้วฮะประมาณเดือนมิถุนายนนี้ก็เปิดครับ
เวลาของซาร่าตอนนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ